Roithai Idea
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมฮาร์ทสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลหนึ่งในนักร้องเบิร์ดกับฮาร์ทนะครับวันนี้มากับรอยไทยไอเดียและภารกิจหลักอร่อยยามค่ำคืนในช่วงค่ำคืนเย็นๆอย่างนี้หลายท่านอาจจะรู้สึกหิวนะฮะ อะไรที่จะให้อร่อยอร่อยแบบเบาๆไม่หนักจนเกินไปวันนี้ผมมีเมนูที่จะนำเสนอนะครับนั่นก็คือ Fresh Oyster ต้มยำโฟมมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สิ่งแรกที่จะทำนะครับก็คือเทรอยไทยต้มยำน้ำใสนะครับลงในภาชนะนะฮะหมดกล่องเลยนะครับ เสร็จแล้วนะฮะตัก สารที่มีชื่อว่าเลซิตินนะครับ หนึ่งช้อนชา โดยเราจะใช้ hand blender นะครับหรือเครื่องปั่นแบบพกพามือถือเนี่ยนะครับนะฮะ blend เลซิตินให้เข้ากับต้มยำน้ำใสของรอยไทยนะฮะลองดูนะครับ ถ้าปั่นไปเรื่อยๆโดยไม่ใช้เลซิตินเนี่ยมันก็จะเกิดฟองแล้วสักพักหนึ่งฟองมันก็จะหายไปแต่ถ้าใส่เลซิตินปุ๊บฟองนี่มันก็จะเกิดอาการคล้ายๆกับอยู่ตัวนะครับ เอาละครับเมื่อได้ฟองอย่างที่ต้องการแล้วอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับตักฟองออกมาช้อนฟองนะฮะค่อยๆช้อนนะครับ ตะไคร้ซอยนะครับ ใบมะกรูดซอยนะครับอันนี้จะให้สีสันสดใสนะฮะสีเขียวพริกแดงของเราซอยเหมือนกันนะครับ เกลือสักแมะหนึ่งนะฮะ นี่ครับแล้วก็พริกไทยสักนิดหนึ่งเพื่อความหอมท่านก็จะได้อาหารในยามค่ำคืนนะฮะ สบายๆท้องอิ่มสบายๆแต่ไม่หนักจนเกินไปนะครับ Fresh Oyster ต้มยำโฟมนะฮะ ทำง่ายๆไม่กี่นาทีก็อร่อยแล้วและอร่อยแบบเบาๆด้วยนะครับกลับมาติดตามรอยไทยไอเดียได้ใหม่ในครั้งต่อไปมาดูกันนะครับว่าเราจะมีเมนูเด็ดๆอะไรมานำเสนออีกสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
Ampolfood.